ครับวันนี้จะมาคุยเรื่องแบบพัดลม ซึ่งแบบพัดลมเนี่ยมันจะต้องทำคู่กับเครื่องพัน ซึ่งเครื่องพันเนี่ยมันจะมีหลายขนาดแกนของมันเนี่ย บางรุ่นจะแกนเล็กแกนใหญ่ ตัวนี้รูเล็กครับ ผมทำไว้ในเรื่องของรูเล็ก พอรูเล็กมันก็จะเข้าเครื่องนี้ไม่ได้ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องของที่ผมดัดแปลงขึ้นมา ตัวนี้จะเอาเป็นเป็นเป็นรุ่นที่ใช้มอเตอร์ติดครับ ตัวนี้จะเป็นมิเตอร์ พอพันเกินเราก็จะหมุนถอยหลังได้ รุ่นนี้ก็จะทำขึ้นมาเอง มอเตอร์ตัวนี้มันจะเป็นมอเตอร์ที่เราเอามาดัดแปลง จากเครื่องปั่น แรงมันจะดีครับ อันนี้สามารถเบรกได้ในเรื่องของแบบ ตรงนี้ผมจะทำเป็นเป็นมนเวลาเรา เราพันเกินเนี่ยเราจะจับอย่างนี้ได้ ซึ่งมันจะไม่บาดมือถ้ามันเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรเนี่ย เคยบาดมือครับ อันนี้ถ้าเราพันเกินไปปุ๊บเราก็หยุดได้เลย อันนี้เป็นเรื่องของแบบ ซึ่งแบบก็จะทำกันในเรื่องของบางคนก็จะเป็นเหลี่ยม บางคนก็จะทำเป็นรูปกลม ก็แล้วแต่ถนัดครับ ในการเลือกแบบเนี่ยเราจะดูยังไงว่า จะใช้ขนาดไหนก็ต้องดูเหล็กเป็นหลักครับ อย่างที่ผมทำมารุ่นเนี้ย จะเป็น สองจุดห้า สองจุดห้า เนี่ยจะใช้ได้กับเหล็ก สองจุดห้า ซึ่งมัน มันใช้ได้หลายรุ่นครับ จะเป็นแบบกลมก็ได้ แบบเหลี่ยมก็ได้ จะใช้ได้ตั้งแต่รู สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะครับ อันนี้จะใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นรู สี่สิบแปด เนี่ยจะต้องขยายให้มันใหญ่ขึ้น ครับ ในเรื่องของการพัน พันเนี่ยเราจะต้องพันเริ่มจาก ที่เราทำแบบมาแล้วเนี่ยจะจะต้องทำจาก พันจากตรงนี้ครับ จากที่ผมทำมาเนี่ยมันจะมีจุด จุดต่ำ เวลาเราพันเราก็จะเริ่มจากที่ต่ำก่อน ถ้าไม่งั้นมันจะยุ่งครับ เวลาพันอย่าอย่าเขี่ยลวดไปมา ให้ค่อยๆเรียงไปเริ่มจากที่ต่ำก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยมันสามารถหยุดได้เลย ถ้าเราพันรอบเกิน รอบเกินก็สามารถถอยหลังได้ครับ เวลาเราออกลวดก็ออกมาทางเดียวกัน เนี่ยมันสามารถเบรกได้เลย ถ้ามันเป็นเหลี่ยมเนี่ยเวลาเวลาเราเบรกเราอะไรมันมันจะบาดมือได้ครับ การออกลวดก็คือจะต้องเรียงมาฝั่งเดียวกัน เพราะฝั่งนี้จะเอาไว้มัดเชือก ส่วนที่เหยียบเนี่ยผมจะเอาเป็น เป็นที่เหยียบจักรเนี่ยมามาทำ จะจะใช้เป็นถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้มือหมุนเอาก็ได้ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นแกนใหญ่ แล้วผมก็จะทำดัดแปลงเอาเอง เพราะเสียงมันจะไม่ดังมาก ถ้าเสียงดังนี่เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าเอา ครับ ถ้ารุ่นนี้จะได้หลายแบบ มันใช้ได้หลายขนาด แล้วเรื่องแบบใหญ่แบบเล็กมันก็จะมีผลต่อ ต่อรอบครับ ถ้าแบบใหญ่เนี่ย รอบเราสามารถลดลงได้ ถ้าอย่างเงี้ยพันแปดร้อยรอบ เราก็ถ้าเป็นแบบมันใหญ่ปุ๊บ มันก็อาจจะใช้สักเจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้มันจะลดได้ เพราะแต่ละเจ้าแบบมันจะไม่เท่ากัน ในการทำตรงนี้มันมันยังไม่มาตรฐาน ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะทำในรูปแบบไหนครับ ครับในส่วนของเครื่องพันตัวนี้ผมจะดัดแปลงเอาไว้ทำงาน พันลวดเล็กก็ได้ ถ้าพันลวดเล็กอย่างเงี้ย แรงแรงแรงดึงมันยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเราไปเจอลวดใหญ่อย่างพันหม้อแปลงอย่างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เอาตัวนี้มาเป็นตัวดัดแปลง ซึ่งถ้าเราเอามาใส่ตรงนี้ปุ๊บ มันจะสามารถ พันลวดใหญ่ได้ ซึ่งเป็นหม้อแปลงตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็ใช้เครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำงานได้หลายอย่าง ครับ ควรที่จะซื้อแกนใหญ่ครับ แกนเล็กเนี่ยผมเคยซื้อมาเนี่ย บางทีเราพันเราพันตรงเนี้ย แกนมันจะคด พอคดแล้วการพันลวดเนี่ยมันจะไม่นิ่ง ครับไอ้นี่ก็เป็นเรื่องของเครื่องพัน อันนี้ดัดแปลงได้ครับ อันนี้ผมใช้มานานแล้ว เราก็ต้องมาหาวิธีดัดแปลง ตามเฉพาะของเราบางครั้ง บางคนถนัดซ้าย บางคนถนัดขวา อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบครับ ครับ สวัสดีครับ